ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามมีมากมาย สงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ เพราะการนี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร เดี๋ยวเล่นไม่ได้แล้ว ไปแล้ว มาเล่นให้ฟังนิดนึง คิดถึงมากเลยอะ อยากอัด Socialcam แต่ว่าตอนนี้หน้าไม่พร้อมที่จะออก แบบว่าหน้าบวมตาบวมอยู่นะ เออ อ่ะเล่นให้ไฟท่อนหนึ่งก็ได้ ไม่เข้าใจว่าใจมันอาจไปหลงรักเธอเมื่อไร ก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยนึก นึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบอกถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ไปแล้ว ท่าทางวันนี้จะไม่รอดว่ะ อูคูเลเล่เล่นไม่ดีเลย ไม่เล่นนาน เดี๋ยวยังไงถ้าหายก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูละกันนะคะ วันนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ